สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Unicorn Warrior กันนะครับ หลังจากที่เรื่องวุ่นๆได้ผ่านพ้นไปในกลางดึกคืนหนึ่งกองทัพหุ่นยนต์ของหญิงสาวปริศนาก็ได้ทำการดักปล้นเรือบรรทุกสินค้าลำหนึ่งเพื่อชิงเอารูปปั้นของเหล่านักรบกรีกโบราณไปใช้สำหรับแผนการชั่วร้ายอะไรบางอย่างซึ่งข่าวการปล้นที่เกิดขึ้นเมื่อคืนมันก็ได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วเนื่องจากในระยะเวลาไม่นานมานี้ชาวเมืองลอนดอนต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงกับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติที่ได้สร้างความเสียหายยับเยินให้แก่เมืองของพวกเขาซึ่งเพื่อเป็นการเรียกขวัญประชาชนที่กำลังตื่นตระหนกให้กลับมานั่นจึงทำให้กลุ่มตำรวจสืบสวนที่นำทีมโดยนักสืบแห่งสกอตแลนด์ยาร์ดได้เข้ามาจัดการและควบคุมดูแลสถานการณ์ที่ไม่สามารถหาคำตอบได้โดยพวกเขาได้แถลงต่อหน้าสาธารณชนทั้งหมดว่าพวกเขาไม่เชื่อในละครหลอกเด็กที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องแม่มดหรือเวทมนต์ใดๆก็ตามหนำซ้ำพวกเขายังได้กล่าวโทษว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นมันเป็นเพียงการจัดฉากของเหล่าคนทรงที่เล่นละครปาหี่ปั่นหัวผู้คนเพียงจะหลอกเอาเงินก็เท่านั้นซึ่งพอเมื่อคิดได้ดังนั้นทางตำรวจพวกเขาจึงได้ทำการกวาดล้างเหล่าคนทรงโดยการจับพวกเขาทุกคนมาขังคุกเพื่อยุติเรื่องวุ่นวายทั้งหมดที่เกิดขึ้นตัดสลับมาที่ฝั่งของเหล่านักรบยูนิคอร์นที่กำลังเครียดอยู่กับการตามหาตัวเมลินดาที่หายไปโดยเอเดตเขาทั้งโกรธและสับสนเป็นอย่างมากเขาไม่เข้าใจว่าในตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเมลินดาและเซงหนำซ้ำปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือความผิดปกติที่เกิดขึ้นในกระบวนการคืนชีพของพวกเขาในครั้งนี้ซึ่งเอเดตเขารู้ดีว่านั่นมันจะทำให้หนทางในการปฏิบัติภารกิจเพื่อต่อสู้กับเหล่าปีศาจร้ายดูจะยากลำบากกว่าทุกครั้งที่เคยเป็นมาทว่าในเวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งของเอมม่าที่ยังคงสับสนและไม่สามารถจำเรื่องราวของตัวเองได้เธอก็ได้กลับไปยังบ้านเก่าของตัวเองพร้อมหวนระลึกความทรงจำเก่าๆที่ได้ค่อยๆไหลผ่านเข้ามาในความคิดของเธอโดยในอดีตนั้นเอมม่าเธอเคยเป็นลูกสาวอันเป็นที่รักของทั้งพ่อและแม่และได้ใช้คืนวันอันสงบสุขกับพวกท่านทั้งสองในบ้านหลังนี้แถมเธอยังมีคนรักที่อบอุ่นอย่างวินสตันคอยอยู่ข้างกายแต่ทว่าก็น่าเศร้าที่สุดท้ายชีวิตของเธอก็ต้องมาพังลงในพิธีวิวาห์ที่เธอควรจะมีความสุขมากที่สุดกระทั่งในระหว่างนั้นเองจู่ๆบทสนทนาระหว่างพ่อแม่ของเอมม่าที่อยู่ชั้นล่างก็ได้ดังขึ้นพวกท่านทั้งสองคิดถึงลูกสาวตัวเองเป็นอย่างมากและยังได้พูดถึงเรื่องที่วินสตันเขาต้องมาฟาดเคราะห์ไปอย่างน่าเศร้าซึ่งพอเมื่อเอมม่าเธอได้ยินแบบนั้นเธอที่กำลังร้อนใจกับเรื่องนี้ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับถามทุกคนถึงอาการบาดเจ็บของวินสตันด้วยความร้อนใจโดยพ่อกับแม่พวกเขาได้บอกกับเอมม่าไปว่าวินสตันเขายังไม่ตายและในตอนนี้เขาก็กำลังพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลซึ่งพอรู้ดังนั้นเอมม่าเธอก็ไม่รอช้าที่จะรีบไปหาวินสตันที่โรงพยาบาลซึ่งถึงแม้ว่าพ่อกับแม่ของเอมม่าพวกเขาจะดีใจเป็นอย่างมากที่ลูกสาวสุดที่รักของพวกเขายังมีชีวิตอยู่แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังไม่วางใจ 100% เนื่องจากพ่อของเอมม่ายังคงรู้สึกว่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าของพวกเขาในตอนนี้ไม่ใช่เอมม่าลูกสาวคนเดิมที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเขาอีกต่อไปแล้ว หลังจากนั้นเมื่อเอมม่าเธอได้เดินทางมาถึงยังโรงพยาบาลแม้ว่าเธอจะดีใจเป็นอย่างมากที่วินสตันเขายังมีชีวิตอยู่แต่พวกเขาทั้งสองก็พูดคุยกันได้แค่ไม่กี่ประโยคก่อนที่นางพยาบาลคนหนึ่งซึ่งจำหน้าของเอมม่าได้เธอจะได้โทรแจ้งตำรวจจนเหตุการณ์โอลหม่านวุ่นวายมันได้กระตุ้นให้เอมม่าที่ถูกกดดันได้ระเบิดพลังเวทออกมาอีกครั้งและทำให้ห้องพักคนไข้ทั้งหมดพังเสียหายยับเยินตัดสลับมาที่ฝั่งของเซงในขณะที่เขากำลังเพ่งนิมิตเพื่อตามหาเมลินดาอยู่นั้นจู่ๆเขาก็ได้เผอิญไปเจอกับวิญญาณของเจ้าจิ้งจอกน้อยตัวหนึ่งในอีกมิติที่ได้โผล่ออกมาให้เขาเห็นเพียงครู่เดียวก่อนจะได้หายตัวไปอย่างปริศนาทว่าในระหว่างนั้นเองเซงเขาก็ได้สังเกตเห็นพลังของเมลินดาที่ได้ปะทุขึ้นบริเวณใกล้ๆมันจึงทำให้เขาสามารถตามหาร่องรอยของเมลินดาเจอได้ในที่สุดซึ่งพอเมื่อรู้ดังนั้นเซงกับคนอื่นๆก็ไม่รอช้าที่จะรีบมุ่งหน้าไปหาเมลินดาในทันทีทว่าในเวลาเดียวกันนั้นทางหญิงสาวปริศนาเธอก็ได้ใช้เวทมนต์ปลุกให้เหล่ารูปปั้นนักรบฟื้นคืนชีพเพื่อดำเนินตามแผนร้ายที่เธอได้วางเอาไว้ตัดสลับมาที่ทางด้านหัวหน้าทีมสืบสวนแห่งสกอตแลนด์ยาร์ดที่ในตอนนี้กำลังสอบปากคำคนทรงสองคนได้แก่คาราลินกับเซิงโดยพวกเขาทั้งสองได้อธิบายความจริงเกี่ยวกับตำนานของเหล่านักรบผู้มีพลังวิเศษที่จะฟื้นคืนชีพเพื่อคอยปกป้องโลกมนุษย์จากเหล่าปีศาจร้ายซึ่งเหตุที่ทำให้พวกเขาทั้งสองรู้เรื่องพวกนี้เป็นอย่างดีนั้นมันก็เป็นเพราะพวกเขาต่างก็เป็นลูกหลานในตระกูลที่เคยถูกเลือกให้เป็นร่างสถิตของเหล่านักรบยูนิคอร์นมาก่อนแต่ทว่าด้วยเหตุการณ์กลับตาลปัตรที่เกิดขึ้นมันจึงทำให้ในครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ถูกเลือกให้กลายมาเป็นร่างสถิตซึ่งพวกเขาเองก็ไม่สามารถอธิบายถึงเหตุแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นได้ทว่าหัวหน้าตำรวจกลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่พวกเขาเล่ามาเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำเขายังมองว่าทั้งหมดนี้มันก็เป็นแค่เพียงเรื่องไร้สาระก่อนที่เขานั้นจะได้รับรายงานว่าพบตัวของเอมม่าและทำให้การสอบสวนต้องหยุดลงชั่วคราวซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเอมม่าที่กำลังซ่อนตัวจากพวกตำรวจเธอก็ได้เผอิญไปเจอกับคนทรงจอมต้มตุ๋นคนหนึ่งที่ได้เอ่ยปากทักว่าเธอกำลังโดนวิญญาณร้ายครอบงำอยู่ซึ่งเขาอยากจะเสนอตัวช่วยอาสาปัดเป่าวิญญาณที่ไม่ได้รับเชิญให้ออกจากร่างของเธอแต่ทว่าถึงแม้คนทรงเขาจะเป็นนักต้มตุ๋นธรรมดาที่พูดหลอกเพียงต้องการเงินแต่พอเอมม่าเธอได้ลองทำตามที่เขาบอกและพยายามเพ่งจิตในอารมณ์ที่บีบคั้นเพื่อสื่อสารกับวิญญาณของเมลินดามันก็ทำให้เธอสามารถดึงวิญญาณของเมลินดาออกมาได้ในที่สุดซึ่งพอวิญญาณของทั้งสองได้มาประจันหน้ากันต่างฝ่ายต่างก็อ้างเหตุผลในการดำรงอยู่ของตัวเองอย่างไม่มีใครยอมใครโดยเมลินดาเธอได้อ้างว่าการที่เอมม่าเธอถูกเลือกให้กลายมาเป็นร่างสถิตเพื่อพิทักษ์โลกนั้นมันเป็นชะตาของนักรบที่ไม่อาจเลี่ยงได้และเธอก็มีแต่จะต้องยอมจำนนเพียงเท่านั้นแต่ทว่าเอมม่าเธอกลับไม่ได้สนใจในสิ่งที่เมลินดาพูดมาเลยแม้แต่น้อยเธอต้องการเป็นแค่เพียงเด็กสาวธรรมดาที่ไม่ต้องไปสู้รบกับใครและมีชีวิตปกติสุขเหมือนคนทั่วไปซึ่งโชคยังดีที่ก่อนทั้งสองจะมีปากเสียงกันไปมากกว่านี้ทางเอเดตที่ตามมาจนพบกับเอมม่าก็ได้ปรากฏตัวขึ้นจนมันได้ทำให้วิญญาณของทั้งสองกลับมาผนึกรวมกันอีกครั้งแต่ทว่าสถานการณ์กลับยิ่งเลวร้ายมากยิ่งขึ้นเนื่องจากในตอนนี้กองทัพหุ่นนักรบโบราณพวกมันได้พากันยกโขยงมาปิดล้อมเพื่อเตรียมพร้อมโจมตีพวกเขา ซึ่งการต่อสู้ระหว่างเหล่านักรบยูนิคอร์นกับกองทัพนักรบโบราณล้วนเต็มไปด้วยความยากลำบากเนื่องจากวิญญาณของเอมม่าเธอไม่อยากมือเปื้อนเลือดและยังคงขัดขืนที่จะเข้าร่วมการต่อสู้ในขณะที่ฝ่ายของเมลินดาก็เอาแต่พยายามจะควบคุมร่างสถิตเพื่อไปช่วยเพื่อนๆที่กำลังถูกเล่นงานซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งของเซงที่ดึงพลังจากอีกมิติมาใช้เขาก็ได้พบกับเจ้าจิ้งจอกน้อยตัวเดิมอีกครั้งแต่ทว่าในคราวนี้มันกลับไม่ได้มาในท่าทีที่เป็นมิตรเหมือนอย่างเช่นเคยในตาของมันปรากฏเปลวเพลิงสีเขียวลุกโชนซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่อยู่ในตาของช้างลูลูและกองทัพนักรบโบราณจนมันทำให้เซงได้รู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมดจะต้องเป็นยายปีศาจจิ้งจอกตัวนี้อย่างแน่นอนซึ่งก็แน่นอนว่าทันทีที่สบโอกาสเจ้าจิ้งจอกน้อยมันก็ได้กลายร่างไปเป็นปีศาจร้ายและเข้ามาเล่นงานเซงในอีกมิติจนเขาเกือบที่จะเอาชีวิตไม่รอดกระทั่งในขณะที่เหล่านักรบยูนิคอร์นกำลังตกอยู่ในวิกฤตอยู่นั้นในที่สุดเอมม่าที่ไม่อาจทนดูเพื่อนถูกทำร้ายไหวเธอก็ตัดสินใจยอมใช้พลังเวทต่อสู้และเข้ามาเป็นกำลังเสริมอีกแรงหนึ่งจนในท้ายที่สุดเหล่านักรบยูนิคอร์นก็สามารถจัดการกองทัพโบราณลงได้สำเร็จแต่ทว่าทันใดนั้นเองยายปีศาจจิ้งจอกเธอก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าทุกคนและซึ่งถึงแม้ว่าเอมม่าเธอจะมีพลังเวทที่แข็งแกร่งแต่เธอที่ยังไม่สามารถควบคุมพลังได้ดั่งใจก็ได้พลั้งมือสร้างความเสียหายให้แก่บ้านเรือนโดยรอบจนลาบหนำซ้ำพอเอมม่าเธอได้เห็นภาพของแม่ที่กำลังปกป้องลูกๆจากภัยร้ายที่เกิดขึ้นจากน้ำมือเธอมันก็ทำให้เธอถึงกับผงะจนปล่อยให้ยายปีศาจจิ้งจอกคลาดสายตาไปอย่างน่าเสียดายและซึ่งถึงแม้ว่าเซงเขาจะได้ใช้พลังของตัวเองจนสามารถหาที่กบดานของยายปีศาจจิ้งจอกพบแต่แท้จริงแล้วทั้งหมดมันล้วนเป็นแผนของยายปีศาจจิ้งจอกทั้งสิ้นเพราะทันทีที่พวกเขาทั้งสามได้ก้าวขึ้นไปบนเรือพวกเขาก็ถูกสนามพลังกักขังเอาไว้ซ้ำร้ายไปกว่านั้นด้วยความที่เอมม่าเธอยังคงสะเทือนใจกับเหตุการณ์ก่อนหน้ามันจึงทำให้เธอเลือกที่จะไม่ใช้พลังอีกซึ่งนั่นมันจึงทำให้พวกเขาต้องแบ่งทีมกันออกไปหาทางออกกระทั่งในระหว่างที่เอเด็กกับเอมม่ากำลังสำรวจที่ใต้ท้องเรืออยู่นั้นจู่ๆวินสตันที่แอบตามเอมม่ามาเขาก็ได้โผล่ออกมาเซอร์ไพรส์ทุกคนทว่าทันทีที่เอเดรกกับวินสตันได้มาประจันหน้ากันพวกเขาทั้งสองต่างก็เอาแต่แสดงตัวว่าเป็นคนรักของเอมม่าอย่างไม่มีใครยอมใครก่อนที่เอมม่าเธอจะได้อธิบายเรื่องทั้งหมดให้วินสตันเข้าใจว่าในตอนนี้ร่างกายของเธอนั้นมีวิญญาณของเมลินดาที่เป็นแม่มดอาศัยอยู่ด้วยอีกดวงหนึ่งแต่ทว่าวินสตันเขากลับไม่ได้สนใจที่จะรับฟังเหตุผลเลยแม้แต่น้อยและเอาแต่เถียงอยู่กับเอเด็กหนักข้อมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นเองทางด้านของเซงกับโคเปอร์นิคัสพวกเขาก็กำลังพบกับปัญหาใหญ่ที่ร่างกายของเซงนั้นกำลังค่อยๆเริ่มหายไปทีละส่วนโดยเหตุที่ในตอนนี้เซงเขาถูกตัดการเชื่อมต่อออกจากจักรวาลอีกมิติที่ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของเขามันจึงทำให้วิญญาณของเขาที่หลอมรวมเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลค่อยๆสลายหายตามไปด้วยเช่นกันทว่าทันใดนั้นจู่ๆพวกเขาทั้งสองก็ถูกบุกโจมตีโดยกลุ่มโจรสลัดซอมบี้ที่ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดของยายปีศาจจิ้งจอกซึ่งโดยจำนวนที่มากกว่าบวกกับความที่เซงเขายังไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมสู้มันจึงทำให้ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองต้องตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างหนักตัดสลับมาที่ฝั่งของพวกเอมมาขณะที่เอเดรกกับวินสตันกำลังเถียงกันอยู่นั้น จู่ๆพวกเขาทั้ง3ก็ถูกลอบทำร้ายจากเวทมนต์ที่ได้เสกให้เจ้าเรือไม้ลำเก่ากลายไปเป็นปีศาจชั่วร้ายซึ่งพอเห็นท่าไม่ดีพวกเอมม่าก็ได้พากันหนีไปสมทบกับพวกเซงที่อยู่บนด่านฟ้าเรือแต่ทว่าสถานการณ์กลับเริ่มคับขันมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเอมม่าเธอดันพลาดท่าถูกเจ้าปีศาจจับกินเข้าไปซึ่งในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตายนั้นเอมม่าที่กำลังจะถูกฆ่าเธอก็ได้ต่อสู้กับวังวนในจิตใจเพื่อพยายามที่จะควบคุมพลังของตัวเองจนกระทั่งพอเอมม่าเธอได้ระเบิดพลังของตัวเองออกมามันก็ได้ปลุกวิญญาณของคาเคนที่หลับไหลอยู่ใต้สมุทรตื่นขึ้นก่อนที่มันนั้นจะได้ลงมือทำลายสนามพลังรอบๆเรือจนทำให้สนามพลังเวทของยายปีศาจจิ้งจอกสลายหายไปและทำให้เซงได้รับพลังกลับคืนมาได้ทันเวลาแบบเฉียดฉิวแต่ทว่าเรื่องวุ่นๆมันยังไม่ได้จบลงแต่เพียงเท่านั้นพอเจ้าคาเคนที่เอมม่าเธอได้เรียกออกมามันกำลังมุ่งหน้าไปยังฝั่งของเมืองลอนดอนมันจึงทำให้เหล่านักรบยูนิคอร์นต้องหาทางรับมือกับปัญหาที่พวกเขาได้ก่อขึ้นอีกครั้งแต่ทว่าก่อนที่จะเริ่มออกเดินทางเอเดรดเขาก็ได้บอกให้วินสตันตัดใจจากเอมม่าและกลับบ้านไปซะเพราะในตอนนี้เอมม่าเธอไม่ใช่หญิงสาวคนเดิมที่เขารู้จักและรักอีกต่อไปแล้วและ Unicorn Warrior part ที่3กับ4ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้